คำถามคือว่าผมจะไปตั้งท่านอดีตนายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาไปแกะเทปดูได้นะครับไม่เคยพูดนะครับถูกถามมาว่าจะปรึกษาหรือเปล่าบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นผมก็จะปรึกษาผมก็ปรึกษาทุกท่านท่านแรกผมไปปรึกษาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งคือท่านนายกประยุทธ์ท่านอนันต์ผมก็ไปหาที่บ้านท่านนายกสมชายก็ไปเยือนที่เชียงใหม่ที่แล้วก็ไปท่านนายกทักษิณเองอย่างที่ผมเรียนท่านเป็นนายกที่มีได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชนมากถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ท่านมีความรู้ ผมคิดว่าประเทศไทยก็จะเสียหายถ้าเกิดผมไม่ปรึกษานะครับผมเองผมก็เป็นมือใหม่หัดขับในรัฐบาลนี้หลายๆท่านไม่จำเป็นต้องเป็นนายกหรอกครับอดีตรองนายกหรืออดีตผู้แทนการค้าไทยนะรัฐมนตรีปลัดกระทรวงผมปรึกษาหมดครับไม่ได้กีดกันใครทั้งสิ้นไม่ได้กีดกันเรื่องสีเรื่องความเชื่อทางการเมืองอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมยินดีครับไม่มีการพิจารณาที่ไปตั้งท่านเป็นหรอกครับแล้วท่านเป็นอดีตนายกมาก่อนตั้งกี่ปีนะครับท่านไม่เป็นที่ปรึกษาผมหรอกผมคิดว่าท่านเองท่านก็ มีโรแล้วก็ responsibility ของท่านในหน้าที่อื่นที่ท่านอยากทำอยู่แล้วนะครับ